ว้าว โอ้โหโห ปาดที่โถติ เก็บเลย นี่แม่หนึ่งตรงนี้อีกแม่หนึ่งแล้วก็ยุคขาอุ้งแล้วก็ยุคกลางหลัง
โอ้โห
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับ
สวัสดีจ้าแม่น้องนัดจ้ะ
พบกันอยู่ทั้งโขกทั้งเขาทั้งป่าอยู่ค่ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้มันสีดอกไงบ่หลังจากเมื่อวานนี้เฮาหมานครับหมานคักเลยเต็มตากะมื้อนี้กะ มาผู้เดียวครับนาลูกจ้างเพิ่นไปธุระแต่ว่านาลูกจ้างก็ว่าสิขึ้นมาอยู่ดอกตอนสวยๆเนาะอาจสิบ่พอกันครับอาจจะได้อยู่คนละป่าบ้องสั่นก็มีโอกาสอาจสิได้เจอกันกันนะลูกจ้างครับไปครับรุ่นกันมื้อนี้ เป็นไดเฮ็ดมื้อนี้คือเมื่อวานบ่ มาครับชุดแรกแหกหมาน
เป็นไงจ้ะ มาถุงมือเนี่ย สีคือเข้ากันกับดอกเห็ดเถอะ
ผึ่งขมผึ่งอยู่ค่าครับ
กำลังงามเลยค่ะ
พูดอยู่นั่งพูดนี่ เฮ็ดกินได้หลายอย่างครับแล้วแต่ผู้มัก โอ้ยเจ็บเหยียบ แล้วแต่คนมักเลย
นี่
แล้วแต่คนมักเลยครับเฮ็ดอันนี้ ก้อยก็ได้
แดง
แกงใส่หน่อไม้เนาะ ชุบแป้งทอดครับ แล้วก็ปิ้งพี่น้องเคยบ่ เคยบ่ปิ้งเฮ็ดผึ้งขม บ่ขมเลยครับถ้าปิ้ง
น้ำขมมันจะออกเนาะ
แม่น ใบแห้งบ่ได้ครับหัวหลุด สวยๆครับ แค่นี้ครับมื้อนี้มีคนมาถือกล้องให้ กะสิเก็บได้ไว้ก็เก่าครับ ผี พูนอีกดอกหนึ่ง เป็นหมูดีอยู่ครับช่อง สองดอกเนาะ
หานี่ไหม
ยอดครับ นั่งจักหน่อย พูน เดี๋ยวโค้งมาทั้งทีแล้วครับ เดี๋ยวตาไปไกลก่อนไปเหยียบเห็ด
โอ้
บ่ายแห้งบ่ได้ครับเขาบ่ได้ลีลาเลยพี่น้อง หัวมันหลุด
มองนี่นะ
เนี่ยครับต้องจิ้มลองจ้ะ โอ้พุ่นบ่ แม่งเนาะบ่เปิดออกไงบ่เห็นเลยนี่ พี่
เอาไว้น้อยจงไว้ก่อนนะ
จงไว้ก่อน
สำนีมันค่อยล้างง่าย
ยอดครับ คือแล้วคือแล้วโอ้เอาแล้วครับ ปล่อยอีกแล้วมู โอ้นี่คือดอกน้อยแท้เบา
โน่นน่ะ มีการเลือกเสือ
เอาไว้ให้ผู้มาที่หลังแหน่เพิ่นสิว่ากินเกลี้ยงกินหล่อน
เลือกเอาต้นใหญ่ๆก่อนนะ
แม่นครับ โอ้ โห
เดินข้ามไปข้ามมาเจอดอกเห็ด
จังแล้วครับจังแล้วมื้อนี้ แม่นความคิดครับเห็ดดอกน้อยก็เมื่อวานครับมันบานเนาะ เริ่มสิบานแล้วนี่ซ้ำนี่ อันนี้มันดอกว่าสมบูรณ์ซื่อๆครับพื้นที่อยู่กับพื้นที่แต่ละหม่องเนาะ
อันนี้บ่เอาติบ่าเอาซะนี่
หม่องใดดินดีเห็ดกระดอกงามดอกใหญ่นะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับเนาะเห็ดผึ้งขมผู้ลางคนก็บ่กินดอกว่า แต่ว่าเฮานี่ยังมักครับ
ภาคใต้เขาเรียกว่าอะไรเห็ดสะเม็ด เห็ดสะเม็ด
สเม็ด
อีสานเรียกเห็ดยูคาเห็ดผึ้งขม
ขม ต้มน้ำขมบอกเนี่ยโอ้บ่ขมครับมันเหนียวดีมันแข็งเนาะ
ว้ายแกงใส่กะทิอย่างแซ่บเลย
ยำปึ๊ดๆอ่ะ มาครับ ต่อเฮา
ขาเป็นขาขาเป็นขา
โอ้ ออกหลายเนาะปีนี้เนาะ
แม่น
แสดงว่าเห็ดละโงกปีนี้นี่สิคักอยู่เด้นี่
ได้ข่าวว่าฝนจะดีปีนี้ ได้เฮ็ดละโงกหลายๆเด้อเถิด
สำคัญบ้านเฮาเขาเจ้าเพิ่นมาหลาย ก็พอดีละเห็ดออกหลายๆพอได้กินกันทุกผู้ทุกคนนะ
คอยติดตามคลิปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อมาดูเงานี
เดี๋ยวยัง
้
ยอดนะ ว้าว ได้ดีพี่น้อง เอาวะเอาติ๊กตอกละ
นี่บ้า
โอ้ยเหยียบมันคิดเอาเหยียบที่นี่
เหยียบน้ำค่ะ
จังครับจัง เลยงานนี้อลังการอีกแน่นอน โอ้
อีกดอก ละ
บุดมือปัดทิ้งไรก็ได้เป็นอย่างหนกมันล่างนะ เอาครับ หกครับหก มา หมุนป้าครับหมุนป้าป้าอยากฆ่าเนาะ โอ้ เป็นอย่างนี้ไหม บ่เอาครับ ต้องสิเรียกเฮ็ดเนี่ยไปแล้วกันพอ <laughs> ขันย้ำบ่พอน่ะ นำเรียบแล้วครับรุ่นนี้
หลายอยู่
คนก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่าป่ายูคาก็ค่อนข้างที่สิใหญ่เนาะ เราก็หาหลบๆมุมบ่ หลบพี่น้องจักหน่อย น้อยโพดครับ อุ้ยบ่แม่นน้อยโพดน้อยพอดีเอาอยู่หม้องนี้หม้องแอนว่าสิว่าดอกน้อยโพดน่ะมันหลายครับ กำลังพอดีกินครับนี่ซ้ำนี่ ยำกรุบกรุบ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็ มักใหญ่กว่านี้เนาะ เนื่องจากว่าเสียงคนเริ่มหลายแล้วครับเราก็เลย เริ่มสิเก็บเอาเบิดละ มันอยู่บ่ไกลรถเนาะ คิดว่าคันมีคนมาพ้องเลยเขาเจ้าก็เก็บคือเก่าครับนี่รุ่นนี้
ตัน
ขาตันๆครับขาตันๆ มึง เป็นเงาอ่ะพี่น้อง อันนี้จงไว้ซะเนาะแม่งเนาะ เอาแต่รุ่นนี้เฮาจงบ่
บ่
บ่ติ
ยาวอยู่
บ่ก็เอา
เสียดาย ขายาวอยู่ด้วยล่ะนั่นน่ะ
อัปเดตผลงานในตาให้พี่น้องเบิ่ง โอ้
โอ้โห บ่าวเดินข้ามเฮ็ดไปแล้ว
ขาตันๆครับ
อันนี้ดอกนึง
คักมาแน่เถอะล่ะ โอ้หน่อยพด
เลยครับบ่ได้ไป
เอาตัวใหญ่ๆนี่เฮา เอาตัวใหญ่ๆนี่เฮา เพียมาเบิ่งสิ เอาเบิ่งอีหยังนี่พี่น้อง
อะไรเนี่ย
ป๊าด แต่ไทยรูปแต่ เก็บเลย เอาแต่ดอกนี้
โอ้ยผู้ใดโทรมาเนาะกำลังว่าจะหักอักเอาเฮ็ดจักหน่อย
อันนี้จงไว้ซะ เรียกเอาครับเรียกเอา โอ้โหมีดอกน้ำดีเนาะ สามเลยครับ เดี๋ยวเอาเนี่ยก่อนเอ้า หยิบมากับขอนครับ ด้านขอนบังสิเด้ นี่สองดอกบักงามเลยนี่
อยู่ในป่าเหรอคะ นี่
โอ้โห เดี๋ยวเด้อเปิดก่อน เปิดก่อนเปิดก่อน ว้าว
โอ้ดอกใหญ่
เอาดอกน้อยก่อน ปาด สองดอกนี่ไหม โอ้ขันได้รุ่นนี้เตรียมตาแล้วเด้นี่พี่น้อง โอ้เสียครับ ครับต่อจากไอ้ม่วงหันแล้วนะพี่น้อง ต่อกันครับ เปิดก้นนะพี่น้องเพราะว่ามันหก นั่นป้ายค่าครับ เดี๋ยววางไว้ก่อน จุ่มกันเป็นเงาเลย เดี๋ยวอย่างหน่อยมันนี่ก่อน เอาได้กี่ดอก ครับ เต็มตาแล้วครับ
ตัดขาทิ้งหลาย เสียดาย
ล่างนะ ถ้าเป็นขาวๆไปล่างนะ สองดอกงามเลยเนี่ย ใกล้เต็มตาแล้ว ฮอดนุ่มนี่นะพี่น้อง คักอีหลี
เลือกเอา
เลือกเอา
ลุดไม่ลุดมือ
ไม่หลุดมือ เหมือนผู้ใดแหละพี่น้องโอ้มาพ่อกันอยู่ครับว่าจะสีว่าพ่อ
โอ้ย
เปิด
พ่นอ่ะ
ได้หลายแท้ โอ้เดี๋ยว เพิ่งน่าลูกจ้างนะเก็บ ผู้เดียวเนี่ยเบิ่งเฮาสองคน <laughs> โอ้ฝีมือฝีมือ
ตาดีแท้
เสียเห็ดขมตัวเนี่ย
ลุยเอาอยู่หม่องหกๆเนี่ยแม่มอนโอ้ตะลุดเลย
โอ้ต้องหมุนนั่นก่อนเหรอวะมีคนเขาบ่หอด
แม่น ไปเอา หมุนคือกันแหละ
เดี๋ยว ถุงมือเสียใส่บุพี่น้อง
ถุงมือลืมไว้รถหรอวะไปกินน้ำมา
ตึกต่อตอด
ต่อตอดขาแล้ว
ต่อตอดได้หาแม่ครับคือสิหมานคักอยู่ดอกบาดนี้ ต้นตาผมก็ได้บุ ปวดเลยครับ
มาดอนเจอต่อตอดแล้ว ลุยหลาย
เบิ่งดอกยันแลนหนีบ่วีด โอ้กี่หน่อยมันที่คักมันเลย เอ๊ะขี้ดินอยู่นี่
ไหน
แม่นหมดอะมีแต่กี่เห็ด
เรียกเอาเรียกเอา
เรียกเอา โอ้ย ใบแห้งกับบ่ได้ โอ้ยดอกง่ายดีแต่ ดอกงามดีนะครับ นี่ครับ นี่หน่อยพูดบ่
เอาดอกเดียว
ดอกนี้ ดอกงาม
เขาเหยียบเย็บพอ
เหยียบเรียบร้อย บ่เป็นหยังเอาดอกบ่เหยียบ โอ้โห อย่างนี้นะครับ โอ้ยอันนี้ขึ้นหน่อยแต่อันนี้
เอาไว้เอาไว้ นี่เอาดอกนี้ มือเริ่มสั่นแล้วพี่น้อง มาร้อนปวดแล้ว
ปวดครับ
ได้กลับบ้านแล้วคือ
โอ้ยหลุดไม้หลุดมือแล้ว ปวดแล้ว
ดูไหนไหน
บวมไป
เปิดให้พี่ให้น้องดูดู
โอ้ นี่แม่หนึ่งตรงนี้อีกแม่หนึ่งแล้วก็ยุคขาอุ้งแล้วก็ยุคกลางหลัง
โอ้โห ไหวไหม
<laughs> ได้หลายแม่เลยครับ
กลับบ้านเนาะ
กลับบ้าน
กลับบ้านไปหายากิน
ย่างกลับบ้านละนะฮะพ่ออยู่โอ้ยปวด
เข้าป่าระวังกันตั้งเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ได้หมายไปไหนทำไหมบ่กล้าหมายทำครับบ่กล้าเข้าใกล้เลย
บ่าวดอนก็คาแต่หมุนนั่นแหล้วเหยียบรังต่อซะ เนาะ ระหว่างทางเดินกลับรถ
เปิดก่อนเปิดก่อน
เห็นแล้วก็อดเอาไม่ได้เด้อ
โอ้ยดอกนี้หักเลย ดอกนี้ ครับ งามเลยนี่ สีม่วง อ่ะบัดสีหอดรถแล้วพี่น้องบาดนี่
บอกกี่เลาะรถนี่แหละ
โอ้ยย่างไปตั้งไกลเห็ดมาออกรอรถนี่ดิ
<laughs> เดินไปเลยนะ ไม่ได้ตัดสายปัญหาโอ้เสียดาย
อุ้ย บาด โทโทโท ปาดที่โทที
ลืมปวดเลยเนี่ยเห็นเฮ็ดแล้ว
ลืมปวดอยู่
<laughs> ลืมปวดเลย
ปาดต้องที่ครับมันหัวมันหลุด เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ลีลาเด้อฝ่าวจนสั้นหมดแล้วครับ นี่มาตั้งที่เองครับ
ของฝั่งของเอาทางนี้กัน
เสียงแห้งแล้วครับเริ่มสิสวยแล้ว
แดดคือจวดแทะ ร้อน
เอาที่กันบ่ ป๊าดทางนี้
แล้วก็ตั้ง
เห็นบ่นี่ ที่แรกว่าสิบ่ทายครับ แมงนอดเก็บงัดกองไว้บัดนี้เขาก็เลย บัดนี้เห็นมันมุยไงหลายๆก็เลยทายเนาะ
มันหลายหลายเนาะ
ครับเขาก็จิขอเวลาปาดอันนี้จะเข้าเขาจะไปสรุปผลงานอยู่รถเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องก็มาเบิ่งผลงานกันเก็บเห็ดของเฮามื้อนี้เนาะครับเนาะ ถือว่าหมานครับมื้อนี้หมานเติบหมานก็น่าจะพอๆกันกับเมื่อวานแหละครับ ดอกเห็ดก็ทรงสีใหญ่ทรงสีไข่แน่กว่าเมื่อวานอยู่เนาะครับเนาะ เพราะว่าเห็ดนี่มันก็ออก ซ่าออกไปแล้วแต่ห่มเนาะพี่น้องเนาะก็พอดีกับเฮาก็ถือต่อตอดครับปวด สิกลับบ้านแล้วพี่น้องที่แรกว่าสิบืนเอาให้มันเต็มตาครับบัดนี้โอ้มันบ่ไหวครับมันปวดมันหลายแม่โพดเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับคลิปนี้เฮาก็สิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้แหล้วเนาะครับเนาะหมานหลายเติบเลยครับจังใดก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบพ้อในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า